สำหรับในหน้า 93 ก็จะเป็นหัวข้อใหม่นะ เป็นทฤษฎีบททวินาม ทฤษฎีบททวินามเนี่ยก็คือชื่อมันก็บอกอยู่แล้วทวิก็คือ2นะ นามก็คือพจน์ เพราะฉะนั้นจะเป็นทฤษฎีบทที่เกี่ยวกับ2พจน์นั่นเอง คราวนี้ทฤษฎีของมันเนี่ย อันนี้จะมีสูตรสำเร็จอยู่ นี่ ถ้าเรามี2พจน์นี้แล้วบวกกัน ถ้ายกกำลัง n สมบูรณ์เนี่ย ก็จะได้แบบนี้ออกมานะ n เลือก0 n เลือก1 n เลือก2จะถึง n เลือก r เนี่ย เราจะเรียกว่าสัมประสิทธิ์ทวินามนะ ไปจนถึง n เลือก n เลย แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะหาเฉพาะบางพจน์เนี่ย ก็จะมีสูตรในการใช้อยู่ tr บวก1ก็คือ n เลือก r x ยกกำลัง n ลบ r y กำลัง r จริงๆแล้วเนี่ย ทฤษฎีบททวินามเนี่ยก็มาจากสามเหลี่ยมปาสคาลนั่นแหละนะ สมมุติว่าเรามี 1 อยู่แถวแรก แล้วถ้าเราทำการแตกออกมาก็จะเป็น 1 กับ 1 ใช่ป่ะ ถ้าแตกกันออกมาตรงเนี้ยก็จะเป็น 1 2 1 แตกกันออกมาอีก 1 3 3 1 แตกกันออกไปอีก 1 4 6 4 1 แล้วแตกออกไปอีกเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุด ก็จะเป็นรูปแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ แล้วก็ที่สำคัญนะ ไอ้เจ้าสามเหลี่ยมปาสคาลเนี่ย มันมีค่าเท่ากับ combination อย่างที่เคยบอกไป อันนี้มันจะมีค่าเท่ากับ 0 4 0 นี่ก็มีค่าเท่ากับ 1 4 0 1 4 1 นี่ก็มีค่าเท่ากับ 2 4 0 2 4 1 2 4 2 นี่ก็มีค่าเท่ากับ 3 4 0 3 4 1 3 4 2 3 4 3 นี่ก็มีค่าเท่ากับ 4 4 0 4 4 1 4 4 2 4 4 3 4 4 4 ก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จะเห็นว่าค่าของสามเหลี่ยมปาสคาลตัวเลขในแต่ละแถวเนี่ย จะมีค่าเท่ากับสามเหลี่ยม combination ที่เขียนให้ดูนะ แล้วก็เป็นข้อสังเกตนะ 1ตรงเนี้ยมันก็เกิดมาจาก2กำลัง0ถ้าเอา1บวก1ตรงเนี้ย ก็จะกลายเป็น2กำลัง1ใช่ป่ะ1บวก2บวก1ได้4แต่มันก็คือ2กำลัง2 1บวก3บวก3บวก1มันก็คือ8ก็คือ2กำลัง3 1บวก4บวก6บวก4บวก1อันนี้ก็คือ16ก็คือ2กำลัง4เพราะนั้นถ้ามีต่อไปเรื่อยๆสูตรของมันก็ควรจะต้องเป็น2กำลัง n ลบ1ถ้า n เป็นแถวนะ เนี่ย ถ้า n เป็นแถว ที่1แถวที่2อย่างเงี้ย แถวที่3ไปเรื่อยๆจนถึงแถวที่ n สูตรก็ควรจะต้องเป็น2กำลัง n ลบ1ถ้าเอา ทั้งแถวเนี่ยเอาตัวเลขมาบวกกัน ก็จะได้ตามนี้ คราวนี้ ไอ้เจ้า ตัวเลขในสามเหลี่ยมปาสคาลเนี่ยมันก็คือสัมประสิทธิ์ ของทวินามนั่นเอง เพราะว่า สามเหลี่ยมปาสคาลเนี่ยมันแปลงเป็น combination ตัวนี้ได้แล้วก็ combination ตัวนี้เนี่ยพวกเนี่ย มันจะเป็นสัมประสิทธิ์ทวินามนะตามชื่อเรียกของเขา เห็นปะ combination แต่ละตัวเนี่ยจะเรียกว่าสัมประสิทธิ์ทวินาม แล้วก็ เป็นที่น่าสังเกตนะคือ ถ้าเรา เอา combination 1 กับ 2 บวกกันจะได้ แถวต่อมา ก็คือตัวเลข3เนี่ยเห็นปะ combination ที่อยู่ติดกันบวกกันก็จะได้ combination ในแถวต่อไปที่อยู่ตรงกลาง combination ที่ ติดกัน บวกกันก็จะได้ combination ในแถวต่อไปที่อยู่ตรงกลาง เห็นไหม3บวก1ก็ได้4ก็ถูกต้อง แล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ ไปทุกคู่เลยนะ แล้วก็ มีข้อสังเกตอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเราเอา ตัวเลขตัวนี้บวกกันก็จะได้ตัวเลขตัวนี้เยื้องในแถวต่อมาใช่ป่ะ เอาตัวเลขตัวนี้บวกกันก็จะได้ตัวเลขเยื้องตัวนี้ในแถวต่อมา เอาตัวเลข ตัวนี้บวกกัน ก็จะได้ตัวเลขเยื้องตรงนี้ในแถวต่อมา เห็นปะ เขาเรียกว่าเป็นการบวกทะแยง combination ก็เหมือนกัน ถ้า เอา combination ตัวนี้บวกกัน ก็จะได้ combination ในแถวต่อไปเยื้องตัวมันอะเนี่ย ก็จะได้ไงนะ ถ้าเอา ตัวนี้บวกกัน ก็จะได้ combination ในแถวถัดไปเยื้องตัวมันตัวเนี้ย มันจะมีค่าเท่ากันเลย อันนี้เป็นข้อสังเกตนะ เพราะว่า บางทีก็จะเจอในข้อสอบได้นะ คราวนี้เดี๋ยว จะอธิบาย ที่มาของสูตรนี้แล้วกัน ว่ามันมาได้ยังไงนะ จริงๆแล้วที่มาของสูตรนี้เนี่ย ก็มาจาก combination ที่เรา วาดเป็นสามเหลี่ยมตรงนี้ออกมา อย่างถ้า x บวก y ยกกำลัง0สมบูรณ์เนี่ย จริงๆมีค่าเป็น1ใช่ป่ะ แต่เราก็มาเขียนเป็น0เลือก0ได้ ถ้า x บวก y ยกกำลัง1สมบูรณ์ล่ะ จริงๆแล้วมันจะได้ผลลัพธ์ก็คือ x บวก y นั่นแหละ แต่ว่าไอ้ตัวเลขข้างหน้าเนี่ย จริงๆแล้วมันมาจาก1เลือก0กับ1เลือก1 x บวก y ทั้งหมดกำลัง2สมบูรณ์ จริงๆแล้วมันก็ต้องได้หน้ากำลัง2บวก2หน้าหลัง ใช่ป่ะ แล้วก็บวกกับหลังกำลัง2แต่ว่าถ้าเราจะเขียนเป็น combination ใส่เข้าไปข้างหน้าแต่ละตัวแปรเนี่ย จริงๆแล้วที่มามันมาจาก2เลือก0 2ตัวนี้ก็มาจาก2เลือก1ตัวนี้ก็มาจาก2เลือก2ถ้ายกกำลัง3สมบูรณ์ มันจะกลายเป็นหน้ากำลัง3บวก3หน้ากำลัง2หลัง บวก3หน้าหลังกำลัง2บวกหลังกำลัง3แต่ถ้าเรามาเขียนเป็น ตัวเลข combination ตัวนี้ก็มาจาก3เลือก0 3ตัวนี้ก็มาจาก3เลือก1 3ตัวนี้ก็มาจาก3เลือก2 1ตัวนี้มาจาก3เลือก3ใช่ไหม เห็นไหมมันจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราไม่เคยรู้เลยว่ากำลังสี่สมบูรณ์สูตรคืออะไร แต่เราสามารถสร้างสูตรเองขึ้นมาได้ สังเกตไหม มันจะเริ่มจาก เลขชี้กำลัง เยอะสุด แล้วก็ลดลงไปทีละหนึ่ง ลดลงไปทีละหนึ่ง เพราะนั้นเนี่ย ก็ควรจะต้องเริ่มจาก x กำลัง4 x กำลัง3 x กำลัง2 x กำลัง1 แล้วก็ x กำลัง0ส่วนตัวแปร y เนี่ยก็จะเริ่มจาก y กำลัง0 y กำลัง1 y กำลัง2 y กำลัง3 y กำลัง4แล้วก็ สัมประสิทธิ์ข้างหน้ามันก็ใช้สัมประสิทธิ์ทวินามในสามเหลี่ยม combination ตัวเนี้ยนะ เอามาเติมได้เลย กลายเป็น4เลือก0 4เลือก1 4เลือก2 4เลือก3แล้วก็4เลือก4พวกนี้เอามาบวกกันให้หมด เห็นไหม กำลัง4สมบูรณ์ไม่เคยรู้สูตรมาก่อน แต่สร้างสูตรเองขึ้นมาได้ละ ไม่ว่าจะเป็นกำลัง5สมบูรณ์6สมบูรณ์7สมบูรณ์8สมบูรณ์ไปเรื่อยๆจะถึง n สมบูรณ์ หลักการเป็นอย่างนี้หมดเลยนะ เพราะนั้นถ้าทำไปเรื่อยๆแล้วเนี่ย เราจะสรุปสูตรได้ว่าอย่างไร x บวก y ยกกำลัง n สมบูรณ์ ถ้าดูจาก สัมประสิทธิทวินาม combination ตัวเลขข้างหน้าแต่ละพจน์เนี่ย มันควรจะต้องใช้ n เลือก0ใช่ป่ะ แล้วก็ n เลือก1แล้วก็ n เลือก2 n เลือก3ไปเรื่อยๆ จนถึง n เลือก n ถ้าดูจากตัวแปรด้านหน้าเนี่ย มันจะเริ่มยกกำลังมากสุด เพราะฉะนั้นก็จะต้องเริ่มจาก x กำลัง n แล้วหลังจากนั้นมันค่อยๆลดลงไปทีละ1ใช่ป่ะ เลขชี้กำลังจะค่อยๆลดไปทีละ1ก็กลายเป็น n ลบ1ก็กลายเป็น n ลบ2กลายเป็น n ลบ3ไปเรื่อยๆจะถึง x กำลัง0ส่วนตัวแปรด้านหลังเนี่ย ถ้าตัวแรกพจน์แรกเนี่ย มันจะเริ่มจากกำลัง0ก่อน แล้วก็เพิ่มมาทีละ1 y กำลัง1 y กำลัง2 y กำลัง3ไปเรื่อยๆจะถึง y กำลัง n สุดท้ายแล้วพวกนี้เอามาบวกกันให้หมด นี่ อันนี้ก็จะเป็น ที่มานะ ว่า มาได้อย่างไร คราวนี้มีข้อสังเกตนะว่า อย่างตัวเนี้ยมันเป็นแถวที่1ใช่ป่ะ จะยกกำลัง0ก็จะมี1พจน์ ถ้าแถวที่2ยกกำลัง1ก็จะมี2พจน์ คือพจน์นี้กับพจน์นี้ ถ้าแถวที่3ยกกำลัง2ก็จะมีทั้งหมด3พจน์ เพราะนั้นถ้ายกกำลังจะถึง n เลยเนี่ย ทั้งหมดจำนวนพจน์ออกมามันจะมี n บวก1พจน์ นะ นี่คือจำนวนพจน์ที่มันจะปรากฏขึ้นมา แล้วก็คราวนี้เนี่ย ในการ กระจายตัวนี้ออกมาให้หมดเนี่ย มันอาจจะยาวไป เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะรู้แค่บางพจน์เนี่ยมันจะมีสูตรอยู่นะ วิธีการเรียกพจน์เนี่ยเขาจะเรียก ตามเนี่ยอย่างตัวเนี้ยเขาจะเรียกว่าพจน์ที่1อย่างตัวนี้ก็เรียกว่าพจน์ที่2ถ้าอย่างกำลังสองสมบูรณ์ตัวนี้ก็จะเรียกว่าพจน์ที่1ตัวนี้ก็จะเรียกว่าพจน์ที่2ตัวนี้ก็จะเรียกว่าพจน์ที่3นี่คือชื่อของมัน เพราะฉะนั้นถ้ายกกำลัง n สมบูรณ์ตัวนี้จะเรียกว่าพจน์ที่1ตัวนี้จะเรียกว่าพจน์ที่2ตัวนี้จะเรียกว่าพจน์ที่3ตัวนี้ก็จะเรียกว่าพจน์ที่ อะไรพจน์ที่ n บวก1ใช่ปะ เพราะว่า จำนวนพจน์จะต้องมีทั้งหมด n บวก1พจน์ตัวสุดท้ายก็ต้องเรียกว่าพจน์ n บวก1คือการกระจายออกมามันเยอะมากเลย เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะรู้แค่พจน์ที่2พจน์ที่3พจน์ที่5พจน์ที่ n อยากจะรู้แค่บางพจน์อย่างเงี้ย มันจะมีสูตรในการหาอยู่นะ ก็ให้สังเกตนะ ถ้าเรา ต้องการแค่บางพจน์เราจะใช้ตัวย่อตัวแปรใหม่ก็คือเป็น t ก็มาจากคำว่าเทอมนะ แล้วก็ ใช้ตัวแปรใหม่ก็คือ r แล้วบวกเข้าไปอีก1 tr บวก1ก็คือเป็นพจน์ที่เราต้องการอ่ะ มันจะเท่ากับ n เลือก r แล้วก็ x กำลัง n ลบ r y กำลัง r นี่คือสูตรของมัน r ในที่นี้เนี่ยก็คือเป็นตัวเลข ใน combination ตัวเนี้ย พวกเนี้ยจะเรียกว่า r ตัวเนี้ยนะ r ที่มันต้องบวกเข้าไปอีก1เพราะว่ามันจะพอดีกับพจน์นั้นนะ อย่างเช่นถ้า r เป็น0นะก็บวกเข้าไปอีก1กลายเป็นพจน์ที่1ถ้า r มันเป็น1อ่ะก็บวกเข้าไปอีก1ก็กลายเป็นพจน์ที่2ถ้า r เป็น3ถ้า r เป็น2อ่ะ r เป็น2บวกเข้าไป1ก็คือพจน์ที่3มันจะเป็น tr บวก1เพราะว่า r บวก1จะตรงกับพจน์ที่เราต้องการอ่ะพจน์ที่เราเรียกนะ แล้วก็ เลขชี้กำลังก็ถ้าเป็นตัวแปรด้านหน้าก็จะเป็น n ลบ r ถ้าเป็นตัวแปรด้านหลังก็ยกกำลัง r ได้เลย เห็นไหมถ้า r เป็น0เลขชี้กำลังตัวแปรด้านหน้าจะเป็น n ลบ0แล้วก็ y กำลัง0ถ้า r เป็น1เลขชี้กำลังมันจะเป็น n ลบ1แล้วก็ เลขชี้กำลังของตัวแปรด้านหลังก็จะเป็นกำลัง1ถ้า r เป็น2ตัวแปรด้านหน้าเลขชี้กำลังเป็น n ลบ2แล้วก็ตัวแปรด้านหลังก็ยกกำลัง2ก็จะเป็นสูตรตามเนี้ย สูตรตามเนี้ย อันนี้จะเป็นสูตรในการหาเฉพาะบางพจน์เท่านั้น เพราะว่าเวลาเรากระจายออกมาเนี่ยมีทั้งหมด n บวก1พจน์มันเยอะไปอยากจะรู้แค่บางพจน์ก็ต้องใช้สูตรนี้นะ